โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรีกับชาวบ้าน ภายใต้โครงการหมอหน้าบ้าน เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2567 เวลา 13:30 น.โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต นำโดยนายแพทย์กิตติ ปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม และอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสม.ร่วมออกหน่วยตรวจสุขภาพในโครงการหมอหน้าบ้าน บริเวณสหกรณ์เครดิตยูเนียนเคหะรัษฎาภูเก็ต หมู่ที่ 7 ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยการออกหน่วยตรวจสุขภาพในโครงการหมอหน้าบ้าน เป็นการดูแลผู้ป่วยในเชิงรุก ในการดูแลสุขภาพ ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ได้แก่ พื้นที่หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 7 ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ชุมชนสะพานร่วมพูนผล 1 ชุมชนสะพานร่วมพูนผล 2 ชุมชนร่วมน้ำใจ และชุมชนขุมน้ำนรหัส ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจะมีการตรวจคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิต ตรวจสุขภาพทั่วไป โดยจะมีการซักประวัติ พบแพทย์ เพื่อประเมินอาการและรับยา พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการบริโภคอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ รวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพดี ห่างไกลจากโรค ตามนโยบายของนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ว่า การป้องกันดีกว่าการรักษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดภูเก็ต
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนางทัศนีแก้วคล้ายประธานอสมหมู่ 7 ตำบลรัษฎานะคะ วันนี้ได้ลงพื้นที่คู่กับ คุณหมอกิตติ แล้วก็ทีมงานอสมร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอบจนะคะ วันนี้ได้ลงมาคัดกรอง ความดันเบาหวานนะคะที่ สหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะ ได้รับความร่วมมือนะคะจาก ท่านนายกเรวัต นะคะที่ได้ มีโครงการดีๆนะคะได้มาลงพื้นที่เพื่อที่จะดูแลประชาชนในตำบลรัษฎานะคะค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านประชาชนนะคะก็เข้ามาบริการ คัดกรองเจาะน้ำตาลนะคะเจาะน้ำตาลแล้วก็ วัดความดันนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะต้องขอขอบคุณทีมงานคุณหมอนะคะคุณหมอกิตินะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอบจนะคะพร้อมด้วยทีมงานอสม.
เดี๋ยวหม้อให้ยากินไปกันนะ
โอ้ดีดีดี
หนึ่งเม็ดก่อนนอนเป็นยาแก้แพ้แก้คันนะเดี๋ยวน้องมาจะ
จ้ะ จ้ะโอเค
จ้า
มาฝากไปเลยไอ้นี่ให้ไปเลยไหม
เดี๋ยวรอหม้อแป๊บ นี่ให้เลยกับเดี๋ยวรอหม้อแป๊บนึงนะ
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
มันนี้ขึ้นแต่แม่ ปวดบอกเกินตึ้งแม่ไม่ มา รับแม่ตึ้งทีนี้ ยาบล็อกของเฟซของไลน์ โต เดี๋ยวบัตรไม่เป็นที่ยาไม่แกเลยพี่เต้าแก
ไม่